สวัสดีครับ สวัสดี FC สมยงคาร์เซ็นเตอร์ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมเซลตุ้ยนะครับมาจัดโปรโมชั่นต้อนรับตรุษจีนกันเลยดีกว่านะครับ วันนี้นะครับผมโปรโมชั่นของเรานะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียงแค่ 1.99 นะครับนี่บอกไว้เลยว่าใครที่กำลังมองหาดอกเบี้ยถูกๆสำหรับรถมือ2นะครับมาที่นี่ที่เดียวจบแน่นอนนะครับ ทุกเงื่อนไขนะครับผมมาเดี๋ยววันนี้นะครับผมเซลตุ้ยนะครับพามาดูเจ้านี่ Honda Civic นะครับผมทั้ง 3 gen เลยนะครับนี่มีทั้งเครื่อง 1,500 cc เทอร์โบนะครับแล้วก็ 1,800 cc นะครับลูกค้าชอบแบบไหนจัดได้เลยนะครับ บอกเลยว่าแต่ละคันนะครับผมไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับมาเดี๋ยวเรามาเริ่มคันแรกกันเลยดีกว่านี่เจ้าคันสีฟ้าคันนี้นะครับผมเจ้ารหัส FK นะครับตัวนี้นี่เครื่อง 1,500 cc นะครับเป็นตัวเทอร์โบตัว RS นะครับเป็นตัว 5 ประตูและ item ของใครหลายๆคนแน่นอนนะครับคันนี้นะครับผมนี่สีฟ้านะครับเก็บงานเก็บสีให้ใหม่นะครับ บอกเลยว่าคันนี้นะครับผมเคยเป็นที่หนึ่งของประเทศไทยมาแล้วนะครับ บอกเลยว่าสวยจริงนะครับของแต่งให้ล้นๆเลยนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันเลยดีกว่านะครับสำหรับเจ้า FK คันนี้นะครับผม รหัส FK นะครับ 1,500 cc Turbo นะครับตัวนี้เป็นตัว 5 ประตูนะครับเป็น rare item ของวัยรุ่นหลายๆคนแน่นอนนะครับนี่มาด้านหน้าของเราเลยดีกว่านะครับนี่มีชุดแต่งให้แล้วรอบคันนะครับผมฝาหน้าคาร์บอน บอกไว้เลยว่าเงาตาแตกนะครับคาร์บอนแท้นะครับตัวนี้แล้วก็ลิ้นคาร์บอนอย่างนี้ครับผม ล้อแม็ก นี่ล้อแม็กยางจัดทรงให้แล้วเรียบร้อยนะครับ บอกไว้เลยว่าคันนี้ไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับ บอกไว้เลยว่าของแต่งโคตรเยอะนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับคันนี้เซ็ตมาให้อย่างดีเลยนะครับ พร้อมซิ่งแน่นอนนะครับคันนี้นี่มาเดี๋ยวเราเดินดูรอบๆตัวรถนะครับ บอกไว้เลยว่าคันนี้โคตรสวยครับลูกค้านี่สีครับผมบอกเลยว่าโคตรสวยครับนี่สีฟ้านะครับลูกค้า สีฟ้าสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ด้านท้ายนะครับมีท่อให้นะครับนี่ท่อไทเทเนียมนะครับทั้งใบนะครับตัวนี้นี่บอกไว้เลยว่าเอาคันนี้ไปนะครับไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับลูกค้าโคตรสุดโคตรสวยนะครับนี่ เดี๋ยวเปิดดูด้านท้าย นี่ด้านท้ายนะครับก็อุปกรณ์ทุกอย่างยังอยู่ครบนะครับลูกค้า นี่บอกเลยว่าคันนี้สวยกริบแน่นอนนะครับพร้อมใช้งานนะครับลูกค้าคันนี้ ราคาของเราเปิดอยู่เพียงแค่ 799,000 บาทนะครับรถปี 2017 นะครับเป็นเครื่อง 1.5 เทอร์โบ เป็นตัว RS ด้วยนะครับลูกค้ามือแรกเป็นล้านนะครับผมบอกเลยว่ามือแรกเป็นล้านแล้วก็คันนี้นะครับผมได้ดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วยนะครับเริ่มต้นเพียงแค่ 1.99 ผ่อนอยู่ที่ 12,000 บาทออกรถ 0% เท่านั้นนะครับลูกค้า บอกเลยว่าจบแน่นอนใครได้คันนี้ไปมาเดี๋ยวเรามาต่อคันที่ 2 กันเลยดีกว่านะครับสำหรับลูกค้าที่อยากได้ Honda Civic ผ่อนไม่แพงนี่ผมแนะนำคันนี้เลยนะครับเป็นตัว E ครับลูกค้านี่เป็นเกียร์ออโต้นะครับเครื่อง 1,800 ซีซีนะครับลูกค้าตัวนี้ คันนี้ผ่อนเพียงแค่ 7,600 บาทนะครับลูกค้าบอกเลยว่าโคตรถูกนะครับได้ Honda Civic แบบนี้ไปขี่แบบสวยๆคันนี้ผมบอกเลยว่าเดิมแท้โรงงานทุกจุดนะครับลูกค้าน็อตไม่เคยขยับแน่นอน 100% แล้วก็เลขไมล์เพียงแค่ 80,000 กิโลนะครับคันนี้สวยจริงครับคันนี้ใครอยากดูตัวจริงผมบอกเลยว่าโคตรสวยครับสวยกว่าในรูปแน่นอน สภาพโดยรวมนะครับก็เอาง่ายๆคันนี้เดิมโรงงานทุกอย่างนะครับลูกค้านี่เดิมเดิมเดิมทุกจุดผมบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนราคาของเราขายเพียงแค่ 499,000 บาทผ่อน 7,600 บาทออกรถ0 บาทเหมือนกันมาเดี๋ยวเรามาดูไฮไลท์ของเรานะครับผมนี่คันสุดท้ายของเราเลย เจ้า Honda Civic FE ครับลูกค้าตัวใหม่ล่าสุดนะครับตัวนี้เป็นตัว EL นะครับลูกค้าบอกเลยว่าคันนี้เราขายโคตรถูกนะครับลูกค้าขายเพียงแค่ 799,000 บาทผ่อนอยู่ที่ 12,000 บาทออกรถ0 บาท ออกรถ 0% นะครับลูกค้าคันนี้สภาพเดิมโรงงานน้องๆป้ายแดงนะครับลูกค้าบอกเลยว่าคันนี้เลขไมล์เพียงแค่ 3-4 หมื่นโลเท่านั้นนะครับลูกค้าสวยกิ๊บแน่นอนนะครับคันนี้มาเดี๋ยวผมพาดูรอบๆตัวรถนะครับนี่ดูครับด้านหน้า บอกเลยว่าใหม่แน่นอนนะครับคันนี้เดิมโรงงานทุกชิ้นนะครับได้สีขาวมุกไปด้วยนะครับลูกค้า บอกเลยว่ามือแรกนะครับหาไม่ได้แล้วนะครับสีขาวผมบอกเลยว่าถ้าลูกค้าจะไปจ่ายเงินราคาเกือบล้านนะครับมาซื้อคันนี้ 799,000 บาทได้ดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วยนะครับลูกค้านี่เริ่มต้นเพียงแค่ 1.99 เท่านั้นนะครับลูกค้าบอกเลยว่าคันนี้ผ่อนเพียงแค่ 12,300 บาทนะครับฟรีดาวน์นี่มาเดินดูรอบๆตัวรถนี่ดูครับ เดิมครับผมไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นนะครับคันนี้บอกเลยว่าไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นนะครับนี่ล้อแม็กยางเดิมๆจากโรงงานนะครับลูกค้าบอกเลยว่าคันนี้สวยกิ๊บแน่นอนสำหรับใครที่กำลังมองหารถเก๋งไซส์ขนาดกลางนะครับผมบอกเลยว่า3คันนี้นะครับผมอยากได้ราคา ค่างวดถูกๆดอกเบี้ยถูกๆนะครับสำหรับรถมือสองผมบอกเลยว่าไม่มีอีกแล้วนะครับดอกเบี้ยแบบนี้นะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับลูกค้าโปรโมชั่นสำหรับเดือนนี้เดือนเดียวเดือนสุดท้ายแล้วนะครับใครมาก่อนได้ก่อนใครมาช้าผมบอกเลยว่า ดอกเบี้ยแบบนี้ไม่มีอีกแล้วนะครับลูกค้ามีที่นี่ที่เดียวสมยงคาร์เซ็นเตอร์นะครับถ้าใครสนใจก็โทรเข้ามาหาผมได้เลยนะครับที่เบอร์ 0984696699 นะครับสมยงคาร์เซ็นเตอร์สาขาโนนหงทองนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไว้ด้วยนะครับยังไงก็อยากดูรุ่นไหนยี่ห้อไหนก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ